<laughs> ตั้งใหม่ ร้านอะไรดี
อ๋อรู้แล้วไอ้เหี้ยรถใครไอ้สัตว์ไอ้ตันมาตินวันเทดไอ้เหี้ยรถไอ้โอตะโคตะอะไรแล้วอย่างนะชื่ออะไรนะ
กูอาชีพอยู่เนี่ย
ตัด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 
เร็วตั้งชื่อร้านเลยไม่รู้
ตัดเราเลยนะเมื่อกี้ตัดเลยนะอาย
อ๋อ ชื่อร้านว่าอะไรตัดอ่ะนะ
ร้านชื่อตัดเออร้านตัดรีเบสฟู้ดเชื่อกู
ไม่ทันละ วิวิเดี๋ยว วิ เดี๋ยวร้าน
ไอ้เหี้ยแล้วมึง
รูปแบบมันจัดใหม่เหรอ
ร้านมึงอยู่ไหน ร้านมึงอยู่ไหน เบสกูหาร้านอ๋อไอ้เหี้ยไกลเลยสัตว์ โอ้ร้านน้ำเหี้ยอะไรไกลไกล
เอาร้านแบบโซนอร์มอลแล้วกันแบบนี้แหละ <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็วอยู่ไหนกัน
ไม่ใช่รถโคตารถพีพี
นะเอามา
รู้จักไหมพีพีอ่ะพี่เขาหน้าตาดีมากเลยเว้ย มึงก็ใส่ตื้นตื้นตื้นไว้แล้วกันนะเว้ย <laughs> มึงก็ใส่เสียงเตือนรถน่ะจำได้ไหม
โอ้
กูก็มีกูก็มีดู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 นี่ร้านชื่อร้านตัดเหรอ
ปอนมาเร็ว
หรือว่าชื่อร้านพี่เบสฟู้ดวะ
ปอน
พี่เบสสตรีทฟู้ด
มึงอยู่ไหมเนี่ย
ไหนเชิญมาดิเชิญมาเชิญมาเชิญเข้ามา
ก็เชิญแล้วเว้ย
ไหนอ่ะเชิญไม่เห็นมีเลยมึงเชิญเป็นปะเนี่ยเชิญเข้ามาในร้านเนี่ย
ก็เนี่ย
ร้านมึงอยู่นู่นโอ้ยสัตว์แล้ว กูนึกว่าร้านใครกูได้เทคนิคการขยายร้านแบบมีเงินเท่าไหร่1,700เหรอ
350
1,700นี่เงินกู250โอเคเพื่อน
เฮ้ยแป๊บนึงต้องเปิดนี่ด้วย
you do not have spending
อุ้ยปิดดีกว่ากลัว เดี๋ยวตังค์หาย
เบ ส ติดโต๊ะให้มันเยอะขึ้นไงลูกค้าให้เขาเยอะขึ้นมึงไม่เชื่อกูเหรอเงินหมดก็เงินหมดนะไหนอะลูกค้าไม่เห็นมีสักคนเลยมึงโม้มาเนี่ยเบสมึงเจอกู กูศึกมาทำอาหารเลยนะ พูดได้ไหมเนี่ยอันนี้พูดได้เฮ้ยกิมจิว่ะร้านเกาหลีอาหารเกาหลีปะเนี่ยไอ้น้องขอหน่อยไปทำดิเร็ว
กูต้องทำมือ รับ3ออเดอร์อะไร
ช่วยทำไหนอะไม่เห็นมีอะไรให้ทำเลยมึงอยากทำอะไรขนาดนั้นเบสแบ่งกันบ้าง
บอก
เดี๋ยวไม่รุ่งเชื่อกูประสบการณ์กูเยอะเบสกูเคยเป็นเชฟมาก่อนเลย
เลยเปิดร้านชื่ออะไร
ร้านกูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ร้านคิม
เอ้ามึงไม่เอาไปเสิร์ฟหน่อยเลยเหรอ
ก็กูตามอยู่ไง
ดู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 ความเซียน กูต้องเสิร์ฟให้ใครเนี่ย ไอ้วิกกี้
แล้วอันนี้กูต้องเสิร์ฟให้ใครอ่ะกูต้องเสิร์ฟให้มึงเหรอ
เออใช่มา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเนี่ยเย่ได้ตังค์แล้ว
ไปนอน พอมาอีกวันเราก็ต้องวางเก้าอี้เพิ่มไป
มึงวางโต๊ะเป็นก็นี่
อะไรทำไม
ไม่วางแบบสองโต๊ะติดกันนะมึงวางมาแบบเนี้ย
มึงไม่ต้องเถียงนะเบสทำได้มันทำได้
เออเออ
ลูกค้ามาเป็นอย่างเยอะเลยนะเห็นป่ะอะไรเนี่ยต้มเลือดหมูเออมีคนแดกเลือดหมูด้วยโอเค เอามันไหม้แล้วอะมึงเห็นไหมเนี่ย
แย่ง ไม่เห็น
ร้านเราดูยุ่งยากจังวะ ขวานเนี่ยพนักงานเสิร์ฟแบบไม่มาเดี๋ยวกูเป็นเชฟมึงพนักงานต้อนรับเลยขวานเสิร์ฟก็เลยไปเก็บจานดิรอ
ขวานมึงไปไหนนี่ กินข้าวเออมา
จะรู้ไหมเนี่ย มีงานละ
ทำเองก็ได้
กูงานอ่ะไปทำร้านกูเดี๋ยวก่อนไหมมีเงิน2,000
บอ
ละอ่ะ
บอไหนมึงบอกว่าจะทำนี่
โอเคเพื่อน เริ่มต้นใหม่เราจะได้มีคลิปเยอะๆสักวันเราอาจจะมีสักสองสามชั้นก็นะ
ไม่ถึงฝัน เพราะไปไม่ไกล
กินไหมเพื่อน กินไหมกูสั่งมาเมื่อกี้
<laughs> เดะ
กูรู้ละทำไงให้ร้านมึงได้เงินเยอะเดี๋ยวกูจะสั่งอาหารเรื่อยๆเงินก็จะเข้ามึงไง
เหรอเข้าเหรอ
จีนจีเนียส มึงไม่อยากไม่คิดจะแบ่งหน้าที่กูหน่อยเลยเหรอ
ก็มึงจ่าย
โอ้
เขาเรียกว่าคนมีปัญญาเยอะ พูดเยอะ
ย่อยขอโทษคนย่อยมึงทำร้านอะไรเนี่ยมึงทำเป็นร้าน อาหารอะไรเนี่ยประเทศอะไรเนี่ย
<laughs> เออเมนูเขามันมีเออ อเมริกันจีน
กูว่าญี่ปุ่นก็มีนะสั่งซูชิมาเลยเฮีย
เออเนี่ยมีญี่ปุ่นด้วย
ร้านมึงนี่หลากหลายเนาะยังไปไม่รอดเลยมึงจะหลากหลายมึงไหนวะ
อันล็อกกับข้าวเร็วแน่
แป๊บนึงดินกมันกวนกูเนี่ยข้างนึงกูก็ต้องทำอาหารข้างนึงกูก็ต้องปัดนกออกอะไรเหี้ย มันกัดสายไฟกู เดี๋ยวไฟดูด ฮาโก้อเมริกาปะวะเดี๋ยวไปได้เหี้ยกูพูดจะสะอึกแล้วน่ะ
แบบนี้ต้องสั่งต้องเอาตู้เย็นด้วย
มันน้ำเหี้ยอะไรเบสอย่าเปลือง
ตู้เย็นจะก็ร้านกูมีปลดล็อกน้ำไง
โอเค
วางไหนดีเพื่อมันใกล้ที่สุดนี่แล้วกัน
ไอ้เหี้ยนี่เสพมาไม่ได้ไอ้เหี้ยหัวเราะอะไปรับลูกค้าดิรอเหี้ยอะไรล่ะ แล้วก็หาว่ากูช้าไอ้สัส โอ้ เห็นไหมต้องให้นกกูบ่น
กูบ่ได้ยิน
เดี๋ยวนี้ช้าว่ะเป็นทุกอย่างเลยเหี้ย ร้านมึงไม่รุ่งแล้วเบสตอนนี้
ลุงเหรอมีตังค์เยอะอยู่แล้วไม่วางโต๊ะอ่ะ
ไม่ทำด้วย เดี๋ยวสั่งอาหารแพงๆให้เพื่อนไปทำเอามึงไปทำดิรอเหี้ยอะไรล่ะ
อะทำมาอย่าง
สั่งซูชิไปอ่ะ
ทำเองนะสั่งเองทำเองนะ
เอ้า
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่สั่งเจ้าของร้านไว้ไอ้เหี้ย นั้นน้ำอ่ะกูต้องทำยังไงเนี่ยโอ้
แค่นี้นะ ก็แค่นั้นนะแล้วมันทำไมเขาต้องกินน้ำก่อนกินข้าวอ่ะ
จะขายของยังไง
ก็ให้ไปที่ YouTube แล้วก็มันจะมีตรงโฆษณาอยู่
มึงรู้ไหมร้านมึงมันบังกูมากเลยเพราะฉะนั้นนะเบสเราขายร้านทิ้งดีกว่าเนาะ
โอ้โอ้บอบอคิ
เอาเหี้ยทำลายร้านไม่ได้เธอไม่ใช่ร้านกูไอ้สัตว์กูก็จะขายกำแพงให้หน่อยอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเบส
อะไรนะพี่อะไรอย่าคิมไม่เอา
มึงไม่อยากเอาได้รายได้เข้าบ้านหน่อยเหรอ
ร้านกูสวยงามอยู่ละแล้วกูต้องเอาซูชิให้ใครเนี่ย
ไอ้ที่อ่ะเดี๋ยวกูนั่งก็ได้แล้วนี่ไงข้าวของกูเนี่ย กิน
กูทำเองทำเอง
เดี๋ยวกูสร้างให้หา table ก่อน
กูบอกคอยไว้ใจ
นี่ <laughs> ต่อเลยมึงเชื่อกูเบสกูจบสถาปัตย์มาเพื่อน
สถาปัตย์คณะไหน
นี่มึงดู
<laughs> กูบัก
เบส
อันล็อกสามดิช
ดู
อู้
อุ้ย
ต้องวางเก้าอี้
ผีหลอก
ต้องวางเก้าอี้แบบนี้เบสสถาปัตย์ถูกใจสิ่งนี้ลบด้วย
โอ้โห
เพิ่มเมนูยัง
เว้ย
เพิ่มเมนูยังไง
มึงมาช่วยพี่เบสทำบ้านกันไปเร็ว ก็ sell item ไม่ได้เลยนะ
มึงห้าม
รอวันที่สี่อยู่นี่วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยของบ้านมึงเนี่ย
วันที่หนึ่ง
ยังไม่วันที่สองยังไม่วันที่สามไงมันต้องรอวันที่สี่แล้วเบสถึงจะขายของได้แล้วโต๊ะกูก็วางเขียนไหนกูทำไงอ่ะ
ไม่ย้ายล่ะอย่าบอกว่ามึงย้ายไม่ได้อ่ะ
หวานมาช่วยไอ้เบสหน่อยดิเร็ว
แป๊บนึงไปล้างจานแป๊บ
นะ ล้างแจนให้หมด โอ้มึงทำมาอย่างนี้
ที่นี่เรื่องมากเนาะกูก็ทำข้าวเปล่าให้กินเลยเนี่ยเป็นไฟล์ไปทำดิ ลูกค้าสั่ง
ทำเองละก่อนมันสั่ง
เอ้าก็ร้านมึงไงเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ไอ้ร้านมึงในร้านกู
เดี๋ยวเหอะกูใช้คำพี่ปื้มเลยนะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะต้องขึ้นรูปไอ้ปื้มมันเนี่ย
อย่าไม่เอาดีกว่า
ชีสพิซซ่าไอ้เหี้ยพิซซ่าง่ายๆมีมึงก็ไม่ กูก็เอาแป้งเปล่าให้เลยเนี่ยจิบ
กูรู้ละเอาแบบไหนดีเชฟเอาไม่ได้ตังค์ไม่พอ
มึงพูดเจฟหรือมึงพูดเชฟวะเมื่อกี้
เชฟ มี for fun ไหมเชฟ
กูว่าคลิปได้แล้วมั้ง
ไม่อะเอาเอานานๆเลย
กี่นาทีแล้วเนี่ย
ขอดูแป๊บ
เดี๋ยวใครจะดูว่าเฮียนาน
ตอนนี้15 นาที
5 นาทีโอ้ตอนนี้ยังคงคิดถึงอยู่
ชิม
ฮะ
ไอชิมอาหารมึงไม่ก่อนนะเร็วเลย
เอากูเหนื่อยปิดร้านเนาะ
บอกปิด
ไปละเมื่อไหร่จะล่มจมอ่ะเบส
บอลมอ่ะทำตอนนี้บอลมอ่ะ
ไปไปทำไป หิวอ่ะนี่คือลูกแต่ไม่เห็นหน้าแดงเลยลูกกลมๆเหมือนลูกเหี้ยเลยเบส
ลูกมะม่วง ไอคิม
ฮะ
ไปแย่งตีเขาเว้ย
โอเค
กับเขามึงได้แล้วนะ
พักหน่อยไม่ได้เลยเหรอเหนื่อย
กับเขามึงได้แล้วนะ
ฮะ
กับเขามึงได้แล้ว
กูเล่นเกมนี้แล้วกูเหนื่อยมึงหาที่นั่งให้เขาดิ
เล่นคุก อ้าว
กินก่อนให้เบสอยากเด็กของร้านตัวเองไหม
ยังไม่เคยริมรถเลย
โอ้ยเอ้ย
มาอะไร
กูโดนนกกัดเหี้ย
โอ้
กูเหนื่อยมากเลยเว้ยตอนนี้
อืม